สวัสดีครับพบกับ Pangpond เล่นเกม LINE Rangers นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดกาชาล่าตัวบินนะครับคลิปนี้เป็นคลิปอัดไว้ล่วงหน้านะครับ มา เพิ่ม rate หรือยังเนาะมันจะเพิ่ม rate วันพุธแต่ผมอัดคลิปไว้วันอังคาร รอก่อนนะครับ มีการหมุนด้วย ตัวบินนี่คือผมอยากได้มากอ่ะเอ้ยพูดผิดตัวกันบิน ไอดีนี้ไม่มีตัวกันบินเลยครับแสงมืด มามีแค่17ใบ โอเคเปิดหาตัวกันบินส่วนเกียร์ยังไม่เพิ่ม rate มา ตัวกันบินที่ผมอยากได้ก็คือมูลลดน้ำหนักครับ หรือก็เป็น หรือจะเป็น เจมก็ได้มะ ตัวไหนก็ได้มะยกเว้นตัวธาตุปกติ มาเลย ออกมา มูลลดน้ำหนัก มูลลดน้ำหนักมูลลดน้ำหนักออกมา ตัวกันบินแสงมืดมูลลดน้ำหนัก โอ้โหไม่ได้เลยครับท่าน ผมจะไม่มีตัวกันบินใช้แล้วครับไอดีแสงมืดนี้ เล่นลำบากเลยครับถ้าไปเจอกับตัวบินเนี่ย เล่นลำบากเลย โอ้โห ไม่มีตัวกันบินเลยครับ เปิด โอ้โหได้ชี้ ไม่เอาครับอยากเอาแสงมืดเพราะว่าไอดีนี้เล่นแต่แสงมืด มาขอมูลลดน้ำหนักขอร้องแหละ ตัวเก่งที่สุด หรือเปล่าเนาะ หลังจากพอมีรอนมาปุ๊บมูลลดน้ำหนักตกเมตาเลยครับ และเจมืดใช้เยอะ โอ้โหไม่ได้เลยครับมาเปิดกาชากันต่อที่ ID แสงมืด2นะครับผมว่าในอนาคตนี่ ผมจะทำคลิปปั้นบาวนักรบช้างอยู่ แต่ว่าผมมีกบครบแล้ว20ตัวเป็นกบไคเปอร์ แต่วัตถุดิบผมไม่พอดิครับเสียอย่างเดียว ผมอาจจะไม่ทำคลิปเร็วๆนี้ใช้คำว่าไม่ทำเร็วๆนี้ดีกว่า มาเลย ขอให้ได้เถอะตัวบิน โหมีการหมุนด้วยแฮะ แต่ก็รอหน่อยแล้วกันนะครับ ออกมา โอเคมี35ใบ มาแล้วมาเปิด point ก่อน ทำ Ranger ตัวโคโนโบP100ในอนาคต มาเลยไอ้ดีนี้ก็เล่นแต่แสงมืดเหมือนกัน มา ฟึบโอ้โหดวงดีครับ โอ้โห โอ้ได้แค่นี้เอาได้กบตัวนี้ก็ถือว่าดีแล้วแหละ มาเลย ขอตัวกันบินนะไอดีนี้ไม่มีตัวกันบินเลยแถมไม่มีบอสมืดด้วย ผมเริ่มสร้างไอดีตั้งแต่บาวนักรบช้างเพราะว่าเปิดไม่ได้เลยไอดีแสงมืด มา ขอตัวกันบินบูนลดน้ำหนัก มา โอ้โหไม่ได้เลย ผมไม่รู้ว่ากลางเดือนนี่ผมว่าเขาจะขายตัวอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ โอ้โหอันนี้แบบมีโอกาสเปิดหาตัวกันบิน เป็นเวลา15 วันด้วยโอ้โหแบบคือ โหดจัด มาเลยขอได้เถอะ ผมไม่รู้ว่าเดือนหน้าเนี่ยไม่ใช่เดือนนี้เนี่ยเขาจะเอาบาวนักรบช้างมาขายหรือเปล่าเนาะ ถ้ามาขายเนี่ยไอดีหลักเนี่ย ผมกั้นไม่อยู่แน่เลยงานนี้ และผมไม่รู้ด้วยว่าโคโลโบเดือนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรจะเป็นเรื่องที่เราชอบหรือเปล่าเนาะอย่างเช่น เมดมังกร รักรัก100 คนหรืออาเรียพูดรัสเซีย หรือถ้าเป็นไม่ได้ก็ขอเป็นเจ้าสาวแฝดห้า นี่เป็นเรื่องที่ผมชอบ ถึงแม้ผมจะฟังจากคุณแม่ขน้อยแล้วบอกว่า โคโลโบรักรัก100 คนจะไม่มีทางเขาบอกว่าไม่มีทางออกมาแต่ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อครับ ผมเชื่อประมาณ 55% อีก 45% ผมไม่เชื่อ ทำไมผมถึงไม่เชื่อหรือเพราะว่า ผมคิดว่า มันอาจจะไม่ถึงเวลาที่เขาจะเอามาก็ได้ครับ แถมอีกอย่างนะ มันมีโคโลโบเรื่องหนึ่งผมไม่คิดว่าจะมาคือท่าสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูร ไม่คิดว่าจะมาจริงๆแต่มันมาเฉยเลย ทั้งที่มีคนขอมาหลายปีแล้วนะ เพิ่งมาเฉยเลย มาตอนแถวครบรอบ10 ปีอะ มหัศจรรย์มากอะ และส่วนโคโลโบด็อกเตอร์สโตนเหมือนกันเขาก็ขอมาหลายปีแล้วนะแต่เพิ่งมาตอนนี้แบบโอ้โหสุดจัดเลย ก็ถือว่าสุดยอดถึงแม้ผมจะไม่ชอบเรื่องนี้ก็เถอะ ก็ยินดีด้วยแล้วกัน มาเปิดไม่ออกเลยครับโอ้โหเกลือครับ เกลืออะไรขนาดนั้น ครบรอบ5 ปีเฮ้ยไม่ใช่ ถ้าผ่านโคโลโบไปต่อไปก็ครบรอบ11 ปีครึ่งนะครับ งานนี้11 ปีครึ่งนี่เกียร์ที่แจกนี่คือเป็นเกียร์อาวุธ น่าจะเป็นเกียร์อาวุธธาตุไฟไม่น่าจะเป็นเกียร์หวดครับ มา โอ้ยตัวเก่าอีกแล้วก๊อปวางมาเนี่ย บอส แมวตัวนี้ โอ้โหเปิดไม่ออกเลยฮะทำไงดีเนี่ย เฮ้ยเหลือ15 ใบแล้ว เหลือ15ใบแล้ว ผมเดาว่าโคโรโบเดือนหน้าน่าจะเป็นหญิงล้วน แล้วผมก็บอกไปแล้วว่าโคโรโบเรื่องไหนจะมา อันนี้เป็นการเดานะครับ ไม่ได้คำตอบจากใครนะครับ อันนี้เป็นการเดาล้วนๆครับ เปิดไม่ออกเลยฮะ คิดว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมว่าน่าจะเป็นเมดมังกรแหละ ผมว่าหรือจะเป็นสาวน้อยเพชรบนบาโดกะ ก็ได้ครับ หรืออาจจะพลิกก็ได้ครับ เป็นดาดาดัน โอ้โห ถ้าเป็นโคโลโบดาดาดันเนี่ยอุ้ยได้อยู่ ถือว่าเรื่องนี้ได้อยู่ ถือว่าผมรู้จักอยู่เรื่องนี้ อยากให้เอามาเหมือนกันชอบพระเอกอ่ะ ที่พระเอกมันชอบพูดว่าหดหู่อ่ะ อุ้ยสุดจัดเลย คือเคยดูอ่ะ แล้วก็เคยฟังเพลงดาดาดันด้วย ผมชอบเพลงตอนจบมาก เอาละเปิดกันต่อเลย อาเรียพูดรัสเซียเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่า ผมว่ามันอาจจะมีสักวันแหละครับ ที่จะมาได้อยู่ โคโลโบอาเรียพูดรัสเซีย ผมก็ขอไปแล้วจากไลฟ์ทางการ โอ้โหจะรีบไปหิมะโอ้ เฮ้ย ตัวเก่ามากเลย เปิดได้เฉย โอ้ไอดีหลักผมก็มีครับตัวนี้ เฮ้ย Amazing จัด เฮ้ย ตัวเก่าจัดเลย ตัวนี้ไม่มีร่างเก้าดาวด้วยวอตเลย แต่ก็ถือว่าเป็นตัวใช้งานได้นะครับท่าน ถึงแม้จะไม่มีทะลุอมตะครับ อุ้ยแต่คือส่วนใหญ่ตัวกันบินที่เขาใช้ดิเขาจะไม่มี buff อมตะครับ การที่ skill ไม่มีทะลุอมตะดิก็ ไม่เสียหายครับ ต่างจากตัวภาคพื้น ถ้าตัวภาคพื้นไม่มีทะลุอมตะนี่คืองานงอกครับท่าน อุ้ยเปิดได้เฉยสลี่หิมะ ขอมูลลดน้ำหนักไม่ได้เลยเนี่ย เปิดได้ตัวนี้เฉยเลย เอากำขี้ดีกว่ากำตดครับท่าน มายัดกบเข้าไปเลย กำขี้ดีกว่ากำตดนะครับ เปิดได้ตัวนี้ มาขอยัดกบอ่ะ ยัดกบไปเลย เออ แม็กสักที มีตัวกันบินแล้วไอดีนี้ น่าจะเล่นง่ายขึ้นครับ ต้องหาเกียร์ให้มันครับ เปิดได้แล้วดีใจจัดเลย ก็ถือว่าดีใจแล้วกัน ถ้างั้นผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เปิดได้แล้วอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเปิดต่อแล้ว ยกเว้นว่า จะหาตัวกันบินโหดๆอีกตัว